อืม ว่าไงน้อง
ทำอะไรอยู่
เต้นอยู่แลนดำ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึงไปหยิบน้ำ
อะไรนะ
พี่เล่นอะไรอยู่
ฮะ หมายถึง
ฮัลโหล
หมายถึงว่าอะไรนะ
อะไรอยู่
พี่ พี่ยืนเต้นอยู่
มันเต้นอยู่เหรอ
อืมว่าไง
แล้วหนูจะถามว่าพี่ได้เล่น20 20ไหม
อ่าหลังเที่ยงคืนใช่ไหม
ได้ครับ
น่าจะเล่นนะ
อ๋อ
ทำไมหรือ
หนูก็จะลง
อ๋อคือจะไปตีกับพี่ถูกไหม
อย่า
คือเราจะตีกับพี่ถูกไหม
อย่า อย่าเอาปากหลามน้อยหนูหายนะ
จะไปหายได้ยังไงแค่เล่นเฉยๆไม่ได้มีแผล
นั่นแหละเผื่อมันหายอย่าเอาปากหลามน้อยหนูหายนะ หนูไม่พกตังค์ไปเลยอย่าลืมให้ตังค์หนูด้วยนะ
ไม่ให้ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเออเดี๋ยวก็หาอยู่ดี
เออดีขอไม่เออได้ไหม ขอแบบว่าแค่นั่งรถเล่นเฉยๆไม่ต้องเออ
ไม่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 คือแบบว่า
ไม่ได้
คือ
ขอหนุ่มดอดอสัก
คือจะมาขอแบบนี้ไม่ได้นะ รู้หรือเปล่า
ขอหนุ่มดอดออุ้มได้ไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
น่า
เจอกันในไฟท์ละกันนะ น้องพี่
แต่ว่าหนูจะไม่ไปแทงพี่ดอกนะ
เจอกันในไฟท์นะน้องพี่ จะไม่มีคำว่าพี่น้องในไฟท์แค่นั้นแหละ
มันก็มีพี่รักน้องรักไหมล่ะ
ไม่มีครับไม่มีคำว่าพี่น้องในไฟท์นะ
ว่า คำว่าพี่น้องในไฟไหมล่ะ
ห้ามโวยวายหยุดโวยวายเดี๋ยวนี้เลย
ป๊าป๊าจะคุยด้วยป๊าป๊าติดสาวอ่ะ
หยุดโวยวายเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด หยุดหยุด
มันต้องเป็นพี่น้องรักกันในไฟ
ไม่ได้ ทำไม
ครับ
ทำไมแก
สงครามพี่น้องสุดแสนน่า
จะให้ฉัน
มาแล้ว
รัก
ไม่แกจะให้ฉันตอนตีอยู่จะให้ฉันเรียกแกว่า
พยายามสุดที่จะสตรีมหลิน
โตอยู่ไหนลูกอยู่ไหนอยู่ไหนน้องอย่างนี้เหรอแล้วก็ไปอุ้มแกอย่างนี้เหรอ
ต้องรอดูค่ะรอ ประกาศ
หึ อุ้มแกมาคุยหรือยังไงหึ
ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มหนูก็ได้มันคุยไม่ได้พี่เนี่ยหอเนี่ยคุยไม่ได้โคตรเหงาเลย
จริง
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า ในไฟท์อะเจอกันแค่นั้นล่ะ
พี่ไม่ทำร้ายน้องอยู่แล้วน้องเชื่อแบบนั้น
ไม่มีคำว่าพี่น้องในไฟท์แค่นั้นแหละ
พี่จะทำร้ายน้องหรือเปล่าน้องเองก็อยากรู้เหมือนกัน
ไม่มีคำว่าพี่น้องในไฟท์ ไม่มีคำว่าพี่น้องในไฟท์แค่นั้น
มันมี
ไม่มี
พี่จะทำร้ายน้องหรือเปล่าน้องก็อยากรู้เหมือนกัน
ไม่มี ไม่มี
ไอ้เราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
รอดูเลยเจ้าโต้แกดูเลยแกรอดูเลย
จะช่วยกันใช่ไหมเซ
แกรอดูเลย
เซนะ
แค่นี้แหละ
โอเซนะ แล้วเหมือนกันใช่ไหมโอเซ
แกระวังหัวแกไว้ดีๆ